Stucchi Quick Coupling ข้อต่อสวมเร็ว ทุกคนนี่คือ Stucchi Quick Coupling ทุกคนอาจสงสัยนะครับว่า Stucchi Quick Coupling คืออะไร Stucchi Quick Coupling ก็คือข้อต่อสวมเร็ว
Okay.
นี่ ข้อดีของ Quick Coupling Stucchi นะครับ ง่ายต่อการใส่นะครับ ไม่ต้องใช้ประแจ ซีลเกรดพรีเมียม เหนือกว่าท้องตลาดทั่วไป ดีสามารถใช้ได้นาน Stucchi อิตาลีอันดับหนึ่งถอดไวใช้ง่ายไม่เปลืองแรง ต้อง Stucchi เท่านั้น Stucchi อิตาลีนะครับสามารถหาซื้อกันได้แล้วนะครับ ที่บริษัทเอราวัณเมืองทรัพย์ หรือบริษัทในเครือว่องไววิทย์กรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ